หน่อไม้ฝรั่งยายพร มายามใดก็พอได้เก็บอยู่เด้พี่น้อง คำว่าพี่น้องเนาะ <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่และน้อง <laughs> ย้อนเขาและก็หายไปก็เลยกลายเป็นว่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย นี่คือคำภาษาอีสานเนาะค่ะเนาะ ภาษาอีสาน เบิ่ง โอ้ย เบิ่งยอดเพิ่นดูพี่น้องนี่ งามคัก เพิ่นกำลังโผล่ขึ้นมา สวยๆ เลยนี่ งามคัก โอ้ย พุ้นข้างในพุ้นพี่น้อง เฮาย่างไปเลาะเบิ่งข้างใน หาเก็บอันดอกหยังเกาะ ดอกกระเทียมไปนำเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะหน่อหนึ่ง ย่างเลาะลงไป ยายพรพาแต่พี่น้องเฮาย่างเลาะป่าหาเก็บผักป่าเนาะค่ะ ทางนี้มีบ่ล่ะนี่ เอามุมนี้ มุมนี้ยังบ่ทันได้ขึ้น โอ้ ขึ้นอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่ งามเฮ็ดสวยรวยอยู่นี่ สองหน่อ หน่องามงามพี่น้องมึงดู โอ้ สามหน่อพุ้นพี่น้องมึงดูนี่ สี่หน่อ <laughs> แฮงพี่แฮงพ่อหลายบาดที่นี่ พุ้นน่ะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ อวบๆ งามบ่พุ้นน่ะ โอ้ย ความงามของหน่อไม้ฝรั่ง พุ้นน่ะ เพิ่นก็มีพอได้เก็บกิน ถ้าเฮาขยันเลาะอยู่เลาะกินพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งบาดที่นี่ยอดกระเทียม เอา อันหน่อไม้ฝรั่งก็เต็มกำมือ เดี๋ยวเอาหน่อไม้ฝรั่งไปไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ดอกกระเทียมป่า ลวกนี่แซ่บหวานแท้เด้นี่ หากินผักป่า <laughs> อุ้ย หอมห่วยๆ เฮ็ดน้ำพริกปลากระป๋องนี่ โอ้ย แซ่บขนาดเด้นี่ อยู่ต่างแดนพี่น้อง ชีวิตในต่างแดน หาเก็บผักกิน อันนี้คือกระเทียมป่ากระเทียมโทนพี่น้อง เพิ่นสิเป็นหัวเดียวโทนๆ ค่ะ ผู้เฒ่าบ้านเฮาว่ามันเป็นยาเด้ หั่นเพิ่นว่าเด้ ชีวิตในต่างแดน <laughs> พี่น้องเอ้ย เอา หญ้ากะท่วมเพิ่น หน่อไม้ฝรั่งก็ได้ โอ้ย เอา ได้หม่องละกำน้อยๆ พี่น้อง เอา มาบูหาหน่อไม้ฝรั่งซอยยายพรพี่น้อง ว่าเพิ่นจะมีจักหน่อนี่ โอ้ย ใหญ่แล้ว ปาด มีหลายหน่ออยู่ตัวพี่น้อง โอ้ย เพิ่นอยู่ต่ำๆ นี่ หน่อหนึ่ง ก็สิได้ลวกอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ป๊าด สองหน่อนี่แหมพี่น้อง งามคัก สามหน่อ เบิ่ง น้องสเน็คเคก็กิน คนก็อยากพี่น้อง หน่อหนึ่งจะจ่งไว้ให้เพิ่นใหญ่ <laughs> จะบ่เก็บเอาเบิดเนาะค่ะเนาะ จะเอาสองหน่อใหญ่ๆ นี่ก็พอ ป๊าด ฟังเสียงยายพรหักพี่น้องพุ้นน่ะ กำลังสองสามหน่อกำลังขึ้นมาใหม่ๆ เอาจ่งไว้ให้เพิ่น อันหยังก็ขยายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ หน่อไม้ฝรั่งบัดนี้ โอ้ย ผักป่า พอได้เก็บอยู่เก็บกินเก็บลวกอยู่เนาะค่ะ เอา หน่อนี่บ่งาม จ่งเพิ่นไว้ <laughs> เอา เอา 3-4 มื้อก็ลอยมาเก็บ พอได้ลวกพี่น้อง งามคักเบิ่งนี่ อ้าว พุ้นน่ะพี่น้อง แต่ละกอเด้นี่ โอเคค่ะ เฮาไปเบิ่งกอใหม่กันเลยเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง อันหยังก็ ไอ้ดอกกระเทียมก็งามงาม อดเก็บบ่ได้ดอก <laughs> เพิ่นกำลังพอลวก มันก็เลยอดบ่ได้ล่ะ เบิ่ง หน่อไม้ฝรั่งกอนี่เพิ่นขึ้นหน่อมาใหม่บ่ เพิ่นบ่ขึ้นนี่พี่น้องนี่ จ่งเพิ่นไว้นี่ ป๊าด พุ้นน่ะหน่อหนึ่ง อัน แม่นบ่ ข้อยว่ามันแม่นพุ้นละหน่อนั่นก็ได้ อันเก็บกระเทียมป่าก่อนพี่น้อง แล้วยายพรพาไปเบิ่งหน่อนั่นเด้อ เพิ่นคือเกิดหน่อเดียว เดียวไปตั้งเทเลออยู่ ได้ดอกกระเทียมป่าไปลวกมื้อนั้นแกงแซ่บแซ่บพี่น้อง แกงรวมมิตรใส่กับเห็ดนั่นแหม อันที่เห็ดเกิดหลงฤดูน่ะ ดอกไม้ที่สวยงามนี่ ดอกไม้ป่าพี่น้อง โอ้ย แม่นอีหลี เหลียวมา ดอกเป็นหยังกะพี่น้อง หน่อเดียวโทนๆ เลยเนี่ย เบิ่ง อยู่ผู้เดียวโทนๆ อันนี้ก็ยาวแล้วเนี่ย เอาย อันยาวก็ยาวไป เบิ่ง พี่น้อง ได้หม่องละกำสองกำก็สิพอได้ลวกอยู่ อันนี้จ่งไว้เพิ่นซะ หน่อไม้ฝรั่งข่อยใหญ่เบิด ใหญ่เบิดนี่จากยายพร สูงท่วมหัวโลดบาดนี้ เบิ่งแหน่ เอาปล่อยให้เพิ่นขยายพันธุ์ปีหน้าเนาะค่ะ ใหญ่นี่จากยายพรเบิดล่ะ เบิ่ง ขนาดยายพรอันหยังก็ลอยมาเบิ่งดูๆ ก็ยังใหญ่หนีจากได้หน่อไม้ฝรั่งพี่น้อง เบิ่ง เอาปล่อยให้เพิ่นขยายพันธุ์ปีหน้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นใหญ่เบิดหนีจากแล้วนี่ บ่งามแล้ว ป๊าด ผักตำลึงฝรั่งพี่น้อง สิอดเก็บได้บ่เป็นแนวนี่แหม <laughs> ก็งามคักงามแน่ ว่าสิอันหยังก็ ว่าสิเก็บกินปีละเทื่อนี่พี่น้อง มันก็สิบ่ได้เก็บ ปีนี้ก็สิบ่เก็บสองเทื่อซะบ่นี่ เบิ่งแหน่ งามคัก <laughs> โอ้ย บ่อยากกินหลายพี่น้อง ย้านหยังก็ ย้านผัวลืม <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็แซ่บแซ่บเด้พี่น้อง เบิ่ง งามคัก โอ้ย สะออน สะออนความงามของผักธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ผักป่า พี่น้องพุ้นน่ะ ความงามของผักกับภูเขาพี่น้องเอ้ย งามคักบ่ เก็บผักป่ากินในช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ งามคัก ถ้าเห็นงามๆจั่งซี้ก็อดบ่ได้เด้พี่น้อง อดเก็บบ่ได้ อันไปลวกกันแหม นี่นะ เอาแต่ยอดอ่อนๆเลยล่ะ พาพี่น้องเฮาเบิ่งดอกแคงามๆ ผักลืมผัวพี่น้องเอ้ย ระยะนี่ จักหน่อยเพิ่นก็เริ่มแก่แล้ว หนีจากเบิดแล้วเด้นี่ บ่ได้กินเด้พี่น้อง โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ฟังเสียงน้ำไหล อากาศดีดี เย็นคักพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะเต็มต้นผักสะเดาอยู่พุ้นพี่น้อง งามคักงามแน่ โอ้ย ผู้บ่าวฝรั่งก็ยิ้มใส่พี่น้องเอ้ย อยู่ข้างทาง <laughs> เก็บผักอันนี้อยู่อันข้างสายแม่น้ำ หนุ่มฝรั่งเพิ่นก็สิว่าเธอเก็บไปหยังล่ะนั่น <laughs> คนไทยในต่างแดนหาเก็บผักอันป่ากินพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเฮาไปเบิ่งอันหน่อไม้ฝรั่งนำกันบาดทีนี้เนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้ก็พอแล้ว ได้กำบักใหญ่แล้วพี่น้อง พอแล้ว นี่ก็คือความสวยงาม พุ้นน่ะนกเป็ดพี่น้อง เบิ่งดอกแคฝรั่งพี่น้องเอ้ย งามคักบ่ ปีนี้ดอกแคดกดกพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเฒ่าแล้วเด้เนี่ย เพิ่นเริ่มเฒ่าแล้วเบิ่งแหน่ งามคักงามแน่ หอมหอม มาใกล้ๆต้นเพิ่นพี่น้อง เบิ่ง ดอกแคฝรั่ง อันนี้ก็คือสรุปผลงานไปเก็บผักมื้อนี้พี่น้อง ได้ดอกแคมาหน่อยหนึ่ง อันเพิ่นบานเบิดแล้วพี่น้อง ดอกแคก็ได้ ได้หน่อไม้ฝรั่งมาพุ้นน่ะ มีตั้งแต่หน่ออวบๆ อันนี้ก็คือดอกกระเทียมป่าเนาะค่ะ อันตอนท้ายๆบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ฟ้าวอะพี่น้อง ฟ้าวอันขี่จักรยานสิมาเฮ็ดงาน ได้เหลียวเห็นเลยฟ้าวเก็บ เบิ่งแหน่ ดอกเพิ่นใหญ่ อวบอ้วนเด้เนี่ย พันธุ์นี่พี่น้อง อันที่ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งเห็นบ่นี่ มันสิดอกน้อยๆแดงๆ มันสิมีอยู่สองสายพันธุ์นี่พี่น้องเห็นบ่ อันนี้สิดอกน้อยๆแดงๆนี่เห็นบ่ จ่อยๆ แต่ว่าพันธุ์นี่พันธุ์สีขาว สิพันธุ์ใหญ่ เบิ่งดูพุ้นน่ะ พันธุ์อวบอันนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิพันธุ์อวบ ก็ได้ผักลืมผัวมานำ ผักตำลึงฝรั่งหั่นล่ะพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่งก็ได้มาสามกำเนาะค่ะ เดี๋ยวยายพรก็จะลวกกินกับน้ำพริกปลากระป๋อง อยู่ง่ายกินง่ายเนาะค่ะ กินแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮา ยายพรก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวยายพรสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งวิวงามๆพี่น้อง บรรยากาศดีๆเนาะค่ะ และสวนดอกไม้สวยๆ ดอกไม้กำลังบานหลายๆพี่น้อง แล้วยายพรสิพาไปเบิ่งดอกไม้งามๆเนาะค่ะเนาะ